ครับก็สวัสดีพี่น้อง FC นะวันนี้ก็มีคอมเมนต์จากเพื่อนๆ FC ของเราถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของบัตรหมดอายุ คำว่าบัตรหมดอายุนี้น่าจะหมายถึงบัตรประชาชนที่ใช้ในการโอนรถนะในการซื้อขายโอนรถแจ้งต่อแจ้งย้าย ทะเบียนรถนี่แหละนะมันจะมีปัญหาอยู่นะครับก็คือ ในกรณีนี้เราก็มีประสบการณ์อยู่ไม่มากนะแต่ก็ ถือว่ามีประสบการณ์พอสมควรแหละ เราเคยไปซื้อรถคันหนึ่งมานะเราเคยไปซื้อรถคันหนึ่งมาทีนี้ รถคันนั้นมันเป็นรถประมูลทีนี้พอมันเป็นรถประมูลนะเราไปดูเราก็ดูเอกสารรายละเอียดดูไม่หมดนั่นแหละ นะครับ เราไปซื้อมาตอนนั้นเราไปซื้อมา เราดูแค่บัตรประชาชน บัตรประชาชนของเขานะเหลืออีก2ปีถึงจะหมดอายุนะวันหมดอายุอยู่ภายในบัตรประชาชนนั่นแหละนะเหลืออีก2ปีจะหมดอายุแต่เราพลาดตรงที่ว่ารถคันนั้นมันเป็นรถประมูลมา ในกรณีรถประมูลนะครับในกรณีคนที่ไปซื้อรถประมูลจากห้างร้านอะไรต่างๆเนี่ยมันจะมี อยู่2เคส2เคสก็แล้วกันนะครับผมจะเรียกว่าเป็น2เคสนะ มันเป็นแบบนี้นะครับทุกท่านอันดับแรกเลยรถประมูลมาเขาบอกมาว่าที่เราไปเช็คข้อมูลจาก เพื่อนๆช่างทีมงานพ่อค้าที่ซื้อขายรถนะเราไปเช็คมาให้แล้วนะว่า รถที่ออกมาจากการประมูลรถที่ออกมาจากการประมูลเขาจะหักมัดจำไว้จำนวนหนึ่งก้อนใหญ่เลยเขาจะหักมัดจำไว้ก่อน ให้เราเอารถคันนั้นไปโอนภายในระยะ1เดือน ให้เราเอารถคันนั้นไปโอนในระยะ1เดือนก่อนถ้าโอนเสร็จสับเรียบร้อยเอาคู่มือตรงนั้นกลับมายื่นของเงินประกันนั้นคืนเพราะอะไรล่ะเขาถึงต้องทำแบบนี้ก็เพราะว่า เขาประมูลรถออกไปก็คือขายรถออกไปแล้วเขาก็อยากจบอยากตัดปัญหาเผื่อรถคันนั้นขายไปแล้วไปเกิดอุบัติเหตุไปโจรกรรมอะไร ต่างๆนานาเดี๋ยวปัญหามันจะย้อนกลับเข้ามาที่บริษัทเขาจึงต้องทำแบบนี้ นะครับทุกท่านนะดังนั้นนะในเคสแรกนี่เขาบอกว่า เอกสารที่ใช้ในการโอนเนี่ยที่เขาเซ็นมอบอำนาจจากบริษัทมาเขาบอกว่ามันมีอายุเดือนเดียว นะครับอันนี้ก็คือกลุ่มแรกที่เราได้ข้อมูลมาจากเพื่อนๆช่างด้วยกันต้องโอนภายใน1เดือน นะครับแต่เราเคยไปซื้อมามันหมดมันขาดอายุไป2ปีนะครับทีนี้เราก็ไปถามอาจารย์จากกรมการขนส่งมา อาจารย์จากกรมการขนส่งเขาบอกมาว่า เอกสารตัวเนี้ยที่เขามอบอำนาจมาจากบริษัทเนี่ยเอกสารที่เขามอบอำนาจมาจากบริษัทนี่นะ เขาบอกว่ามันจะมีอายุนับตั้งแต่วันที่เขาลงนาม นับตั้งแต่วันที่เขาลงนามไปจน ครบ1ปีนะเขาจะลงนามไว้เนี่ยมันจะมีอายุแค่1ปีถ้าเกิน1ปีมันจะไม่สามารถใช้ในการโอนรถแจ้งจดแจ้งย้ายแจ้งต่ออะไรมันทำไม่ได้ นะครับอันนี้ก็เอามาเล่าให้เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆพี่น้อง FC ที่ถามเข้ามานะครับแล้วทีนี้ วันนี้ก็คุยกับ เพื่อนๆช่างหรือว่าพ่อค้าที่ซื้อขายรถเขาบอกมาว่าอีกปัญหาหนึ่งที่เราได้เจอนะเราเจอเองแล้วก็ทีมงานได้เจอนะ เวลาที่เราไปซื้อรถเนี่ยให้ดูด้วยการเซ็นเอกสาร การเซ็นเอกสารบางทีเราไปซื้อรถมาเขาเซ็นให้แค่ใบเดียวแล้วก็เซ็นคว่ำทับ บัตรประชาชนใบเดียวที่เขาให้มาน่ะ เขาไม่ได้เซ็นใบ มอบอำนาจเขาก็ไม่ได้เซ็นใบโอนรถเอกสารของกรมการขนส่งเขาก็ไม่ได้เซ็น อันนี้แหละเราจะโอนไม่ได้นะอันนี้เราจะโอนไม่ได้นะเพราะว่าเขาเซ็นมาใบเดียวเขาไม่ได้เซ็นในใบมอบอำนาจให้ใครเป็นคนจัดการเขาไม่ได้ เซ็น ในใบของเอกสารของกรมการขนส่งที่ใช้ในการโอนรถเขาไม่ได้เซ็นลายเซ็นมันไม่ตรงกันก็โอนไม่ได้ นะครับอันนี้ให้ระวังอีกอย่างหนึ่งนะครับอย่างนั้นถ้าเขาเซ็นเอกสารมาต้องให้เซ็น ครบทุกอย่างนะ แล้วก็ทำมา2ชุดด้วยนะทำมา2ชุดเป็นอย่างน้อยนะครับทุกท่านนะทีนี้ ถามกันเข้ามาอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็ คุยกันนะครับกับเพื่อนๆช่างพี่น้อง FC ช่างด้วยกันนี่แหละเขาบอกมาอย่างนี้วะเขาบอกมาว่า รถ ไม่ใช่รถเรื่องของเอกสารเนี่ยปัจจุบันนี้นะกรมการขนส่งเขาจะไม่เอาเอกสาร ตัวหนึ่งนะก็คือบัตรประชาชนที่ผ่าน บัตรประชาชนที่ผ่านการถ่ายมาโดยโทรศัพท์มือถือของเราถ้าเราเอาโทรศัพท์ไปถ่าย ถ้าเราเอาโทรศัพท์ไปถ่าย บัตรประชาชนมา ตรงนี้แหละเขาบอกว่ากรมการขนส่งไม่เอานะมันต้องเป็นกระดาษที่ ถ่ายออกมาจากเครื่องถ่ายเอกสารโดยตรงถ้าคุณถ่ายมาจากบัตรประชาชนปั๊บ คุณถ่ายมาจากคุณถ่ายเอากล้องมือถือเราเนี่ยถ่ายบัตรประชาชนเข้ามา แล้วมาใส่เครื่องปริ้นออกมาอันนี้ขนส่งไม่เอาเขาบอกงี้นะ เพราะว่ามันจะสังเกตได้ตรงที่ว่าขอบมุมเหลี่ยมของบัตรประชาชน ถ้าถ่ายเอกสารขอบมันจะเป็นเหลี่ยมถ้าปริ้นจากโทรศัพท์ที่เราไปถ่ายรูปมาขอบมันจะโค้งมนเขาจะไม่เอาเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเขาถือว่า เอกสารตัวนั้น เจ้าของตัวจริงไม่ได้เซ็นมานะเขาถือแบบนั้นเขามองแบบนั้นนะครับ ทุกท่านอันนี้ให้ระวังด้วยในขั้นตอนของการซื้อขายรถนะครับ ทุกท่านนะก็อย่างที่บอกไปนะครับ เราก็เจอปัญหามาในหลาย ๆ อย่างหลาย ๆ รูปแบบ ในการไปซื้อรถไม่ว่าจะซื้อ กับลูก คนซื้อกับคนขายซื้อขายกันเอง หรือเราจะไปซื้อผ่านพ่อค้าให้ระวังอย่างหนึ่งให้ทำเอกสาร ซื้อขาย ให้ทำเอกสารการซื้อขายรถเราซื้อจากใครเลขบัตรประชาชนอะไร นะชื่อที่อยู่เขาถ่ายรูปกำกับไว้ด้วย เพราะว่ามันก็เคยมีปัญหา ไปซื้อรถมาแล้วโดนคล้ายๆกับพวกมิจฉาชีพเนาะ ไปซื้อรถมาแล้ว ทีนี้โดนแจ้งจับตามหลังมานะอันนี้ให้ระวังดังนั้นอย่างน้อย เรามีเอกสารยืนยันว่าผมซื้อมาจากตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะ ซื้อมาจากคนนี้นะถ่ายรูปไว้ด้วยนะครับถ่ายสลิปโอนเงินอะไรให้มันเสร็จสับเรียบร้อย เพื่อเป็นการป้องกันตัวเองไว้ด้วยนะครับ ทุกท่านนะ ไม่ใช่ว่าไปซื้อรถจ่ายเงิน ได้แค่สำเนาบัตรเขามา อันนี้ไม่จบนะระวังมันจะไม่จบ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือรถคันนี้ ถ้าเกิดว่าไปเจอพวกมิจฉาชีพ เราซื้อมาปั๊บใช่ไหมเขาแจ้งความจับตามหลังนี่มันจะเป็นปัญหาตามหลังมานะครับ ทุกท่านดังนั้น อย่างน้อยต้องมีใบเอกสารการซื้อขายด้วยให้เขาเซ็นให้ด้วยนะครับ ทุกท่านนะก็นะครับ ในคลิปนี้ก็เอามาเล่าให้เป็นแนวทางนะครับ ที่มีเพื่อนๆ FC ของเราถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของบัตรหมดอายุนะครับ ทุกท่านนะ ทีนี้นะครับการซื้อขายรถมันก็ยังคงมีเรื่องของ เลขเครื่องเลขตัวถังให้เช็คด้วยรถบางคันเปลี่ยนแข้งเครื่องมาไม่มีเลขเครื่อง รถบางคันเกิดอุบัติเหตุมาเปลี่ยนโครงสร้างมายังไม่ได้ไปตอกเลขที่กรมการขนส่งนะครับ มันจะโอนไม่ได้นะครับอันนี้ให้ระวังกันด้วยนะครับทุกท่านนะ เอาละในคลิปนี้คงต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมทุกท่านครับ สวัสดีครับ ภาพที่เป็นบอร์ดฟิวเจอร์ด้านหลัง นะครับ ไม่เกี่ยวข้องกับคลิปนี้ใดๆทั้งสิ้น เป็นเพียงแค่รถเข้ามาซ่อมแค่นั้นเองนะครับ ทุกท่านเอาละคลิปนี้จบไว้เท่านี้สวัสดีทุกท่านครับ